ทำแต่เช้าไอ้เนี่ยโอ้ยทำไมไอ้โมไม่อยู่คนเดียวมันจะยุ่งเลยขนาดนี้เนี่ย
มันอ่านว่าอะไรวะครับพี่
ทีน้องไอ้เอ้ย มันเป็นภาษาอังกฤษน้องมันเปิดลองดูมันมีภาษาไทยอยู่เราจัดสลับดีๆลองดู ที่โมเคยบอกไว้ไม่โมแคปให้ดูอยู่เรียงแต่ละเลขแต่ละใบแต่ละเลขอะมันมีเลขเป็นหัวข้ออยู่เห็นไหมข้างล่างอะขวาล่างอะ1
ผมอ่านไม่ออก
2 3 4 5 6อะ
แปดแล้วอะไรวะพี่
เห็นเปล่า 8แล้วก็9ไง เฮ้ย
อะไรอะมันคำว่าอะไรเนี่ยพี่มันมีคำเต็มเลยอะ
อุ้ยเดี๋ยวค่อยก็ได้แล้ว
อาจจะ
สตางค์นี่ยังไงเนี่ย จัดวันอะไรยังไงเนี่ย
เอ่อ
ได้ยัง
เยอะเลยพี่
โอ้ยแล้วยีน่ะ
ฮะกำลังแก้
วันลงว่ามีตารางงานอะไรบ้างอ่ะ
ตารางของเดือนนี้อยู่พี่แป๊บนึง
โอ้ยทำไมมันยุ่งไปหมดเลยวะเนี่ยนี่กี่โมงแล้วมันดึกแล้วน้อง
โอ้ย
ดีมเพื่อนเดี๋ยว
ฮะ
กูขอออกไปเดินเล่นก่อนนะเพื่อนถ้าไม่เห็นกูก็กูกลับไปนอนห้องแล้วนะแล้วมึงไปสูดอากาศโอเค
เออ
โอเคหน้าที่แปดแล้วเอาสี่ไว้ในใจ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมพักนี้มันไปไหนบ่อยจังวะ
อ๋อ
ปกติมันไม่เป็นอย่างนี้นะไอ้บอยเนี่ย
เป็นใคร พี่บอยเหรอ
พวกเองไม่สงสัยกันบ้างเลยเหรอวะ ไอ้ที
อ๋อเขาสงสัย
เออ
ยีนสตางค์พี่ถามจริงดิ
แกก็เป็นแกก็เป็นอย่างนี้แหละพี่
ไม่แต่
อืม
ครั้งเนี้ยมันขอออกไปบ่อยมากเลยนะมันหายไปบ่อยมากเลยนะเว้ย
มันอาจจะอู้งานเหมือนผมก็ได้
เออ
ไม่ถ้ามันอู้งานคือจะรู้เลยจะรู้ไตมันเลย
อืมเออมันก็แปลกจริงเว้ย
เฮ้ยคิดมากทำงานเดี๋ยวโม
เอ้ย เราทำงานก่อนเดี๋ยวไม่เสร็จ
เออเอาทำโอ้ย
โอ้
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดถึงตี 2แล้วพอเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
โอเคพี่
โอเคนะ
โอเค
ทำต่อ
แปด
บอยเพื่อนกูอยากกินของมึงอ่ะนั่นน่ะ
อ่ะ ก็ไปสั่งดี
ไอ
ผมก็อยากพี่
ติมนั่นน่ะมีกล้วยเออขอสีเหลืองได้ไหมอ่ะ
ข้างหลังมึงเยอะทำไมเนี่ยยินยิน
ครับ ผมเสียงพู
ไม่ต้องยีนเนี่ยของมึงเนี่ยแบ่งกันกินมีตั้ง3ลูก
อ้าว ไว้
อะไรวะ
เนี่ยมึงเอาสีน้ำตาลไปทีเอาสีชมพู
โอ้กูอิ่มมากงั้นเนี่ย
เออ
ไม่ได้เนี่ยกูขอกล้วยด้วยเนี่ยหวีนึง
เออว่าพอเชอรี่
กิน
โอ้โหมึงเอาไปหมดเลยไหม
ไม่เออมึงเอาเชอรี่ไปกูเอาวิปครีมตรงนั้นน่ะ
ไม่มึงเอาไปหมดเลยไหม
ไม่ เพื่อพวกกูสองคนได้ไหมอ่ะแค่นั้นแหละได้ไหม
เออเอามาอ่ะโอเคโอเค
เออแค่นี้เองเนี่ยแล้วก็แบ่งไอ้นี่กันแบ่งกันกินเออใช่ไหม
เออแบ่งกันดิพี่น้องกันอ่ะ
เอางั้นเดี๋ยวกินกันไปก่อนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เออ เอา อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้นี่หายตัวบ่อยนะ
อะไร
ไปไหนอะ
ไอ้นี่บิดนะไปไหน
ไม่รู้เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
เอา ไอ้นี่บิดนะมันเร็วนะ อะไรอ่ะ ฮะทีเห็นไหมพี่บอกแล้วเอ็งควร
พี่เขากดเราเหรอ
เห็นไหมไม่มันไม่ได้โกรธเราเอ็งควรสงสัยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเว้ย
เจ๊เริ่มแล้วเนี่ยเริ่มแล้ว
มันเป็นอะไรวะมันเป็นอะไรถามจริงดิ
ไม่เริ่มหิวแล้วเนี่ยกินก่อนได้ไหม
เอากินได้อะไรยังไม่ได้ห่วงเพื่อนก่อน
พี่บอยไปไหนอ่ะพี่
เจเป็นไรอ่ะ
นั่นแหละมันไปไหนเอาไปคุยกันตรงนี้ให้หมดกันเดี๋ยวเอาทุกคนมานี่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 อยากรู้เหมือนกัน
อืมอะไรพี่ฮะอะไร
คืออยากรู้ว่าช่วงนี้ไอ้บอยมันเป็นอะไรพอมีใครรู้บ้างไหม
อืมไม่นะ
ผมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะ
เสียเปล่าพี่
เฮ้ยแต่ที่รู้ๆนะแต่ที่รู้ๆไอ้ทีมโกนหนวดแล้วเหรอไม่ได้เจอกันนานเนี่ย
โลกส่วนตัวสูง อ๋อใช่พี่หล่อขึ้นใช่ปะล่ะ
เออไม่นะ
อ๋อตอน
เออหน้าติ่มเลยติ่มนะติ่มนะเฮ้ยทุกคนดูไอทีติ่มนะโกนหนวดเนี่ยติ่มนะ
เอาพี่บอยดิ
อ๋อ
พี่เขาเนี่ยอะไร
นั่นแหละพี่บอยไม่ใช่พี่บอยไอบอยอ่ะสรุปมันเป็นอะไรมีใครรู้บ้างเปล่า
ไม่นะพี่
ไม่
หายไปบ่อยช่วงเนี้ย
เห็นมันไหมช่วงเนี้ย
ไม่ค่อยนะพี่
ไม่นะผมก็ใช้ทำงานเรื่อยๆผมก็เห็นเขา
โลกส่วนตัวสูงก็เปล่า
แต่ก็เห็นเขาเดินไปไหน
ไม่มันไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นก่อนหน้านี้มันไอ้นี่จะตาย
เขาอาจจะเป็นอินเวอร์เตอร์
อะไรอินเวอร์เตอร์อะไร
introvert
อินเวอร์เตอร์มึงใช้แอร์มึงใช้แอร์
ติดแฟนก็ไม่น่าใช่ติดแฟนมันก็อีกเรื่องนึง
เขาไม่มีใครเอาพี่บอยอ่ะ
โอ้โหแล้วพี่ก็ไปรังแกเขาเกิน
มีใครอยากไปดูมันไหมตามไปดูมันกับพี่อ่ะ
ไปดิพี่
ไปดิผมไปด้วย
มีใครมีงานไหม
มีก็ต้องทิ้งอะตอนเนี้ย
ผมมีอ่ะผมมี
เฮ้ยทิ้งงานไม่ได้ใครมีงาน
ผมมี
เอกภูมิใช่ไหมไปทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวมีอะไรก็ค่อยตามมาแล้วกันส่วนพวกเรา
ไปยืมโน้ตบุ๊กกันนะ
นั่นแหละไปฝากทำงานด้วยนะไปทำงานไปพวกเราตามมามันไปทาง
เฮ้ยพี่
นี่
จะดีเหรอ
เห็นไหมนั่นน่ะ
เฮ้ย
มันยังออกไปไหนไม่ไกลนั่นน่ะคุยโทรศัพท์อยู่เฮ้ยเอามันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วเฮ้ยมันเร็วนะไม่ไอ้นี้มันคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะสารทดลองเออ
เฮ้ยพี่
เมื่อผีบังตา
มันไปทางเฮ้ยแอบมานี่ก่อนแอบมันไปทางไหนมันไปห้องมึงเหรอที
เฮ้ยไม่เอากลัว
ไม่ใช่
กลัวเขา
ไม่ใช่มันไปห้องบิวมันไปห้องน้องบิว
ผู้หญิง
เอ้ยไอ้บอมโรคจิตมันเนี่ยมันเอากางเกงในน้องไปนี่หรือเปล่า
อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่อีกแล้วมันจะไม่เคยทำรอบที่แล้วมันเอากางเกงในกูไปเนี่ยไอ้โรคจิตเนี่ย
อะไรนะ
จริง
เอาจริงดิ
เฮ้ย
ลองฟังดูก่อน
พี่บอยสรุปพี่จะลองเลยไหม
เอาเลยก็ได้
เฮ้ยพี่อะไรอะ
เอาอะไรอะมันไม่ถูกศีลธรรมนะอันเนี้ย
จริงจริงจริงหนูเนี่ยเพื่อนผม
ค่อยดิ
มีไม้ด้วย
เอา
สองคนเหรอสองคน
ไม่เอาตรงนี้ไม่เอาเธอ
เธอไหน
สาม
มีแอร์ด้วยโอ้โห combo สติง combo แฮตทริกใช่แฮตทริกสตางค์ไปเปิด
เบลพี่จักรจี้เบล
เลย จักรจี้ด้วยเปิดเลย
ให้ผมเปิดเหรอ
เออเปิดแล้วเข้าไปก่อนเลย
เอาเปิดที่ตาม
เออหนึ่ง
สองหนึ่ง
เฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกันทำอะไรกันเดี๋ยววายอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยพี่
ว่าไงพี่
ทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรกันเนี่ยพี่
ไม่
กูเลยตอนนี้เนี่ย
บอยอะไรของมึงเนี่ย
กูไม่รู้
ออกมานี่ก่อนออกมานี่ออกมาคุยออกมาคุยออกมาคุย
ไปแล้ว
ไอทีถ่ายรูปถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้
โอ้ยพวกพี่หยุดเลยทำอะไรเนี่ย
อะไร
หนูไม่ได้เราเนี่ย
ไอ้บอยคืออะไรเนี่ย ไม่ก็พี่ได้ยินแบบอะไรเอาเลยมันแปลกๆมันไม่ถูกศีลธรรมเข้าใจไหมพวกเรายังเด็กอยู่
พี่คิดว่าแต่เรื่องภาษีเนาะ
ไม่ทีเป็นคนบอก
ไม่พี่ยีนบอก
เออ
ไม่สตางค์บอก
เออ
ฮะ
มันไม่ใช่
เปิดประตูปิดประตูได้ไหมยุงมันเข้าเนี่ย
โอเครับจบ
ก่อนได้ไหม
ไอ้บอยคืออะไรอธิบายสิพักนี้หายไปคือไปทำอะไรเนี่ยฮะ
คนสงสัยเดี๋ยว
ถามเบลดิ
เบลคืออะไรทำไมทำเพื่อนพี่แบบนี้
อ๋อคือว่า พอดีว่ามันมีเนี่ยพวกน้องอ่ะเนี่ยน้องมาแล้วพี่แอร์สั่งชุดเนตมาแต่น้องไม่มั่นใจว่าไซส์ที่พวกน้องสั่งมามันตรงไซส์กับที่ว่า กับพี่บอยหรือเปล่าแล้วก็มันไม่ได้มีแค่ชุดเดียวด้วยดิ
อ่ะ
อี
เฮ้ยเดี๋ยว แล้วไอ้บอยทำไมมึงยอมง่ายขนาดนั้นนะเพื่อนฮะ
อะไรพี่เกิดอะไรขึ้น
ให้กูทำไงว่ามันยึด Nintendo กูไอ้เบล
โอ้ ก็ให้ยึดไปเลยเพื่อน
มีตัวประกัน
ทำไม
เงินเดือนพี่บอยก็อยู่ที่หนูนะ
ดอก
เสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
เงินเดือนพี่ก็อยู่ที่เรานะ
แต่พี่อย่าเพิ่งเหยียบกล่องได้ไหมอ่ะ
อ๋อโทษที
ใครเป็นซีโอวะเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่
อ๋อไม่มีอะไรมันเร็วไม่มีอะไรงั้นไม่กวนดีกว่าเนาะไอทีเดี๋ยวเราโดนจับแต่งสัตว์ไป
จริงพี่
อะไร
กันนะ
ยินไป
ยังเหลือนะพี่
แย่เรามีชุดยังเหลือใช่พี่แอร์
เอ็กคุงมึงดูสภาพไอ้บอยไว้ถ้ามึงไม่อยากเป็นแบบนั้นมึงก็รีบออกมา
เฮ้ยไม่ได้
ไปสิทีน้อง มันเร็วมันเร็วพอบอยเป็นของปีศาจมันเร็ว
ช่วงนี้กูฟุ้งจัดและกูหิวสัตว์ก่อนจะมาสปีกกูไปเป็นที่มันไม่ได้จับไอ้สัตว์กูบ้าจัดอ้อคนไหนไปมองมันไปเรียนแต่ไอ้สัตว์กูนั่งหลับแล้วเล่นที่ฟาดมากูฟาดกลับอ้อขอโทษละกันที่ตอนนี้กูซาจัดถ้ามึงไม่สำคัญแนะนำมึงกลับไปหน้าหลังแล้วกูก็บอกไอ้กิ๊กไปแล้วคนนี้กูเทหมดหน้าตักโอเคก็เลย